สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายใสจะพามาเบิ่งวิธีการกินเกลือดำเนาะจ้ะเนาะ เกลือดำของเฮานี่ รสชาติจะเค็มๆ เค็มๆ ขมๆ กลิ่นเขาจะมีความเหม็น เป็นเหม็นๆ จ้ะ ใส่น้ำแล้วก็ใส่เกลือดำช้อนชาหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ช้อนชาหนึ่ง แล้วก็บีบบักนาวลงไป แต่ว่ายายใสเฮ็ดแล้วแล้วเด้อจ้ะ เฮ็ดแล้วแล้ว บีบบักนาวลงไป บักนาวก็ใส่หน่วยหนึ่งอะจ้ะ เพื่อกลบความกลิ่นเหม็นของเขาจ้ะ เพราะว่าเขาจะมีความเหม็นมาก <laughs> นี่ นี่จ้ะเนาะ เกลือดำ เกลือดำก็เพิ่นสิชงมาแล้วเพิ่นก็สิเป็นสีออก มีความดำๆ แน่ กินยาก นี่ยายใสจะกินให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ขมขมเค็มเค็ม อ้าย ขมเค็ม มีกลิ่นเหม็น รสชาติขมเค็ม โอ้โห ถ้าบ่เพื่อสุขภาพยายใสก็บ่กินนะจ๊ะเนาะ อันนี้ตามด้วยน้ำเปล่า ตามด้วยน้ำเปล่าจ้ะ ตามด้วยน้ำเปล่า ตามด้วยน้ำเปล่าจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะมีรสชาติขมกับเค็มบวกกับกลิ่นที่เหม็น เหม็นเน่า เพราะว่าเกลือดำนี้เป็นเกลือเขามาจากเมืองนอกประเทศจีน เอ้ย ประเทศอินเดียนะจ๊ะเนาะ สั่งซื้อมาทางเน็ต ที่จริงก็หลายกว่านี้อยู่ค่ะ เพราะเอามาโชว์ส่ำนี้ ที่จริงสิโลหนึ่ง สั่งซื้อมาโลหนึ่งจ้ะ กินแล้วก็จะมีประโยชน์ตามไอ้ เฮาค้น เฮาศึกษาเบิ่งในยูทูบน่ะจ้ะ เฮาก็บ่อยากบอกสรรพคุณอิหยังมากมายดอก ให้เบิ่งศึกษาเอาในยูทูบเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากินไปแล้วก็ร่างกายเฮาก็สิต้องดีขึ้นแน่นอน บ่ซั้นคนเพิ่นก็บ่พากันซื้อหามากินดอกเนาะจ้ะเนาะ ยายใสก็นั่นตามเพิ่นไปหั้นล่ะเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าผสมอาหารก็ได้ เวลาเราปรุงอาหารผสมอาหารก็ได้ แต่ว่ากลิ่นเพิ่นสิทะแม่งทะแม่ง มันบ่คือเกลือบ้าน เกลือไอโอดีนธรรมดาเฮาเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็บ่มัก ก็สิเฮ็ดให้รสชาติอาหารแปรไปเปลี่ยนไป ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเนาะจ้ะเนาะ นำสิ่งดีๆ มาฝากมาต้อนกันจ้ะมื้อนี้ ผู้ใดมัก ผู้ใดบ่มักก็แล้วแต่ความอันนั้นของไผมันนะจ้ะเนาะ ความมักความชอบของไผแต่ละคนบ่คือกัน มักก็ซื้อมากิน บ่มักก็ <laughs> แล้วแต่ ก็แล้วแต่เนาะ ยายใสนำมาเสนอให้เบิ่ง แต่ละมื้อแต่ละหยังก็สิ่งดีๆ มีประโยชน์ก็จะแนะนำให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ ดมเบิ่ง ดมเบิ่งก็สิบ่ค่อยมีกลิ่นปานใด แต่ว่าเฮาชงใส่น้ำ เฮาชงใส่น้ำสิมีกลิ่นเหม็น เหม็นเน่า <laughs> ค่ะ ขอจบคลิปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ